The Addict เสพติดความหลงใหล เติมไฟให้ชีวิตคุณ
Welcome to Ad Addict Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ AdAddict Podcast ตอนที่ หกสิบหก กับผม เพิร์ดพงศ์ปฏิภาสุขยืดครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะฮะก็จะเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งครับซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหนีไม่ได้เลยนะฮะที่นักการตลาดหลายคนเนี่ยก็กำลังจับตามองแพลตฟอร์มนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีผู้ใช้งานเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนมากๆนะครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้นะฮะแพลตฟอร์มนั้นก็คือ TikTok นั่นเองนะครับซึ่ง AdAddict เองนะฮะก็มี Account ด้วยเหมือนกันนะครับก็มีคนตามประมาณแสนกว่าๆแล้วนะฮะยังไงก็ไปตามกันได้นะครับโดยตอนนี้ครับ TikTok เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะฮะที่หลายๆแบรนด์เนี่ยก็มองว่าน่าจะสามารถสร้างโอกาสนะครับในการสื่อสารได้เหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะมาแบ่งปันกันนะครับพอดีเนี่ยผมได้เจอบทความอันนึงฮะเป็นเนื้อหาหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจากทาง TikTok Ads นะครับเป็นเพจอันนึงที่เขาเนี่ยมาให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการทำโฆษณาต่างๆนะครับจาก TikTok นั่นเองนะครับมีกลยุทธ์หรือว่าเทคนิคอันนึงฮะที่วันนี้เนี่ยอยากจะสรุปมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับโดยเทคนิคในวันนี้นะฮะเขาก็ใช้ชื่อว่า The เอ บี ซี ไม่ใช่ The สิ The เอ บี ซี ดี อี to a Great Creative นะฮะก็เป็นเทคนิคนะครับที่เขาเนี่ยก็ลองไล่ตามตัวอักษรนะครับ A B C D E นะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่า A B C D E ห้า เทคนิคนี้เนี่ยที่ TikTok มาแนะนำให้สร้าง Creative Content ได้ดีๆเนี่ยสามารถทำยังไงกันบ้างครับ และสำหรับเทคนิคอย่างแรกนะครับที่ TikTok แนะนำเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ตัว A นะฮะตัว A เนี่ยย่อมาจาก Activate User Engagement นั่นเองนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าอธิบายง่ายๆนะครับมันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นนะครับเหมือนการปลุกให้คนที่เราสื่อสารด้วยนะฮะ user หรือว่าผู้บริโภคต่างๆเนี่ยเขามีปฏิสัมพันธ์นะครับร่วมกับแบรนด์ของเรานะครับโดยที่สิ่งหนึ่งที่ TikTok ย้ำเลยครับคือเราเนี่ยจะต้องมี clear call to action นะครับหรือว่าการที่มีเหมือนเป็นการกำหนดนะฮะว่าต้องการให้เกิดการทำพฤติกรรมอะไรเกิดขึ้นมานะครับตัวอย่างเช่นอ่ะปกติแล้วนะฮะถ้าสมมติว่าเราอยู่ใน Facebook อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดแท็กเพื่อนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นใน TikTok เนี่ยจริงๆก็มีฟีเจอร์ต่างๆที่สามารถเกิดการ Interactive เนี่ยได้เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับเช่นการ React หรือว่า Duet หรืออะไรต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยสำคัญมากเลยนะอย่างแรกคือนักการตลาดเนี่ยจะต้องเข้าใจนะครับว่าฟีเจอร์ในการที่ทำให้คนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์ได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราเนี่ยก็ควรจะสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คืออย่างแรกครับตัว A Activate User Engagement นั่นเองครับ และสำหรับเทคนิคอย่างที่สองนะครับตัว B นะฮะ B นี่นะครับย่อมาจากคำว่า bridge the gap between your brand and users นั่นเองนะฮะซึ่งก็คือปกติแล้วนะครับในการสื่อสารเนี่ยมันก็จะเหมือนมีเหมือนเป็น gap เนาะเหมือนเป็นช่องว่างที่แบรนด์เนี่ยการที่จะเราจะเข้าไปในชีวิตของคนได้นะครับแน่นอนว่าเฮ้ยมันมันมันต้องยากเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคอนเทนต์ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับเราควรจะต้องสรรหาไอเดียยังไงที่มันเป็นเหมือนสะพานนะครับที่จะเชื่อมให้แบรนด์ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนได้นะครับโดยคำแนะนำของ TikTok ครับก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าคอนเทนต์แบบไหนที่จะสามารถเข้าไปถึงชีวิตคนได้นะครับสิ่งนั้นเนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่ต้องเป็นคอนเทนต์ที่มันเป็นแบบ authentic นะฮะหรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่เป็น original ของเรานะครับแสดงให้เห็นจุดยืนที่แท้จริงของเราแสดงให้เห็นความเชื่อที่แท้จริงของเรานะครับไม่ควรให้ไปซ้ำใครหรืออะไรก็ตามนะครับดังนั้นคำแนะนำอันนี้นะฮะก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องเชื่อมสะพานนะครับหาไอเดียอะไรต่างๆที่มันสามารถทำให้แบรนด์เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนได้นั่นเองครับ และสำหรับเทคนิคอย่างที่สามนะครับก็คือตัว C นะฮะตัว C นี้นะครับย่อมาจากคำว่า collaborate with creators partners and TikTok users นั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ TikTok เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นกว่าช่องทางอื่นๆด้วยซ้ำนะครับคือการที่แบรนด์เนี่ยถ้าสมมติว่าต้องการสร้างการสื่อสารอะไรบางอย่างนะครับบางทีเนี่ยแบรนด์ไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเองนะครับแต่ว่าเราเนี่ยควรจะใช้ creator นะครับ influencer ที่เขาอยู่ในช่องทางนั้นๆนะครับหรือว่า partner ต่างๆหรือแม้แต่คนที่ใช้งานอยู่ในนั้นนะครับทำยังไงให้เขาเนี่ยสามารถเป็นเหมือนตัวกลางในการที่บอกต่อนะครับเล่าเรื่องของแบรนด์บอกต่อให้น่าสนใจนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำความเข้าใจนะฮะว่าเอ๊ะใน TikTok เนี่ยถ้าสมมติว่ากลุ่มคนที่เราจะต้องการสื่อสารนะครับเขามี creators แบบไหนบ้างนะมีใครที่เหมาะสมบ้างหรือเปล่านะครับแล้วเราเนี่ยก็ควรจะลองนะฮะเปิดดูนะฮะว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าคนคนนี้น่าสนใจแล้วเราจะเข้าไปให้คนคนนี้เนี่ยสื่อสารถึงแบรนด์ของเราเนี่ยได้อย่างไรให้มันเหมาะสมนั่นเองนะครับดังนั้นฮะลองตั้งต้นดูนะครับว่าแบรนด์เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเองเสมอไปนะครับลอง collaborate นะครับหรือว่าร่วมมือเนี่ยกับ creator partner หรือแม้แต่คนที่เป็น user ของ TikTok เองก็ได้นั่นเองครับ และสำหรับเทคนิคอย่างที่สี่นะครับที่ทาง TikTok แนะนำนะฮะตัว D ตัวนี้นะครับ D Dog ตัวนี้เนี่ยย่อมาจาก Draw users attention นะครับ by being direct impactful and captivating นะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าเรามาอธิบายนะครับง่ายๆเลยครับพอมันเป็น TikTok นะฮะเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายไม่ต้อง craft ไม่ต้องแบบโอ้โห production แบบพันล้านนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่มันมีไอเดียที่มันสดใหม่แล้วก็สามารถดึงดูดความสนใจของกลุ่มผู้บริโภคหรือผู้ใช้งานเนี่ยด้วยวิธีการง่ายๆเลยครับคือการสื่อสารแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ ทำยังไงให้มันดู Impact นะฮะดูเล่นใหญ่นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้อง production ใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คือต้องทำยังไงให้เขาเนี่ยรู้สึกประทับใจนะฮะแล้วก็อยากจะบอกต่ออยากจะคอมเมนต์อยากจะเอาไปเล่นต่อนะครับสิ่งเหล่านี้แหละก็จะทำให้คอนเทนต์ที่แบรนด์สื่อสารออกมานะครับจะเป็นทำให้คนเนี่ยเกิดความสนใจนั่นเองนะครับและนี่ก็คือตัว D-Dog นะครับ Draw user attention นั่นเองครับ และสำหรับเทคนิคที่ห้านะครับตัว E นะฮะซึ่งเป็นเทคนิคสุดท้ายที่ทาง TikTok แนะนำกันในวันนี้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยตัว E นะครับย่อมาจาก involve นะครับแต่ว่าเป็นการ involve your brand to adapt to the changing times นะครับซึ่งก็คือถ้าสมมติว่าแบรนด์ไหนทำการสื่อสารอยู่ใน TikTok แล้วนะฮะสำคัญมากๆเลยนะครับอย่าลืมที่จะติดตามแล้วก็ต้องมีการปรับตัวอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าโลกโซเชียลมีเดียปัจจุบันนี้นะครับมันผ่านไปอย่างรวดเร็วมากนะครับสิ่งที่แบรนด์คุณอาจจะวางแผนไว้นะฮะว่าเฮ้ยฉันจะปล่อยอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้ามันอาจจะมีกระแสอะไรที่มันมาใหม่แล้วนะครับแบรนด์เนี่ยอาจจะแบบโอ้โหโอ้โหถ้าปล่อยอันนี้ไปเนี่ยมันอาจจะแบบดูล้าหลังไปแล้วก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการติดตามอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็พร้อมปรับตัวนะครับกับสถานการณ์กับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะฮะและนี่ก็คือตัว E นะครับคือ involve your brand to the changing time นั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ ห้า เทคนิค A B C D E จาก TikTok นะฮะเพื่อสร้างสรรค์ Creative Content ที่ดีให้กับแบรนด์นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมทบทวนให้ฟังกันอีกสักรอบนะฮะว่า ห้า เทคนิคที่วันนี้เนี่ยหยิบจับมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังกันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกครับก็คือตัว A นะฮะย่อมาจาก Activate User Engagement นะครับในการสื่อสารเนี่ยอย่าลืมนะครับทำยังไงให้คนที่เป็นผู้ใช้งานหรือว่าผู้บริโภคที่เราสื่อสารไปเนี่ยเขามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับเราด้วย และอย่างที่สองครับคือตัว B นะครับ B นี้นะครับย่อมาจาก Bridge the gap between your brand and users นะครับไอเดียต่างๆที่เราสื่อสารออกมานะครับทำยังไงให้มันดูเป็นแบบเฮ้ย original มันดูแตกต่างจากคนอื่นนะแล้วจะได้เป็นสะพานในการเชื่อมให้แบรนด์เราเนี่ยเข้าไปในชีวิตของคนนั่นเอง นะครับและอย่างที่สามครับตัว C ครับก็คือ collaborate with creators partners and users นะครับการสื่อสารเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดเองเสมอไปนะครับลองหาไอเดียที่ให้คนอื่นนะครับทั้ง creator หรือคนอื่นๆเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือให้สื่อสารเกี่ยวกับแบรนด์เราก็ได้นะครับ และอย่างที่สี่ครับคือตัว D ครับ draw users attention นะฮะด้วยการสื่อสารผ่านสิ่งที่มันแบบตรงไปตรงมาง่ายๆนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยประทับใจนั่นเองนะฮะและอย่างสุดท้ายครับตัว E ก็คือ involve your brand to the changing time นะครับก็คือแบรนด์เนี่ยจำเป็นนะฮะที่จะการสื่อสารอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยต้องติดตามเสมอนะฮะว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปยังไงแล้วนะครับเราจะได้ปรับตัวทันได้เช่นกันนั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ตอนที่ หกสิบหก ในวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตอนนะฮะที่มีเนื้อหาค่อนข้างกระชับนะครับ แล้วก็น่าจะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆ พอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นนักการตลาดหรือว่านักโฆษณาที่กำลังสนใจนะฮะวิธีการในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่อยู่ใน TikTok นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะฮะก็ก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับก็ขอฝากร้านอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ Ad Addict เองนะครับเราก็มี TikTok เหมือนกันนะฮะแล้วก็เริ่มมีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากให้ใครนะฮะที่เล่น TikTok กันอยู่ก็สามารถติดตามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามฟังรายการ podcast ของเรานะครับในช่องอื่นๆรายการอื่นของเราได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่อง The Addict ของเราเนี่ยคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีรายการเพิ่มอีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ ไว้เจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
Thank you for listening at Addict Podcast.